สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม วันนี้ผมก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ทุกอย่างมันขึ้นกับสถานการณ์ นะครับผม เนื้อหานี้ผมเอามาจากไหน ผมเอามาจาก หนังสือห้าสิบเอ็ดศาสตราวุธของคุณชอนนะครับ เป็นหัวเป็นหัวข้อหัวข้อหนึ่งนะฮะ คุณชอนเขาเขียนเอาไว้ว่า เรื่องนี้มันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นๆนะฮะ แต่หลังจากที่เขาได้อ่านความคิดของผู้คนออนไลน์ เขาได้ตัดสินใจเขียนบทความบทนี้ขึ้นมาสั้นๆ มันไม่มีความคิดไหนหรือว่า หรือว่าคติคำสอนแบบไหนก็ตาม ที่มันใช้ได้กับทุกสถานการณ์นะครับ เพราะอะไร ตัวอย่างนะครับ คุณชอนเขายกตัวอย่างมานะครับ เช่น ระยะห่างทำให้คนคิดถึงกันและรักกันมากขึ้น แต่ในทางกลับกันระยะห่างมันก็สามารถทำให้คนลืมกันไปเลยก็ได้ ทั้งสองแนวคิดนี้มันเป็นความจริงทั้งคู่ครับ และมันก็เป็นความคิดที่มันตรงกันข้ามกัน เราไม่สามารถใช้แนวคิดเดียวกันได้ทุกอิริยาบถและก็ทุกสถานการณ์ นะครับ เอ่อ แล้วก็ คุณสามารถมีแนวคิดที่ตรงกันข้ามกัน เช่นแบบว่า คุณถ้าหากว่าคุณเชื่อในตัวเองเนี่ย และคุณตั้งคำถามให้กับตัวเองบ่อยๆ แม้ว่ามันจะดูตรงข้ามกัน แต่ทั้งสอง แนวคิดเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์ทั้งคู่เลยครับ มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณแบบว่าเชื่อมั่นในตัวคุณได้เต็มที่ แล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณอยากจะทบทวนตั้งคำถามให้กับตัวเอง มันเหมือนกับผมตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่ผมถามตัวเองอยู่ว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ย Relax in Heart เนี่ย มันใช่แล้วหรอ มัน แน่ใจนะว่ามันเหมาะสมกับตัวผมจริงๆ คือผมยังมีความไขว้เขวอยู่ณจุดๆนี้นะฮะ คือคุณปาก็คอมเมนต์ ขอบคุณคุณปานะครับหมายถึงว่าคุณปายัง คุณปาเป็นคนหนึ่งที่ เป็นคนที่ผมนับถือเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งเลยละกัน เพราะว่าเราทั้งคู่ศรัทธาในโคโจ้ทั้งคู่นะฮะ เราผมขอบคุณคุณปามากตรงที่ คุณปาคอยให้กำลังใจคอมเมนต์คลิปผมอะ ทั้งๆที่ผม ยังไม่ได้แบบโด่งดังอะไร ยังไม่ได้แบบผมไม่ใช่ professional ผมแค่คนหนึ่งที่มีความฝันและอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกัน แล้วก็ได้นำเรื่องราวที่ตัวเองรู้ออกมาแชร์ในวันนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่ผมก่อนหน้านี้ผมอยู่ในจุดที่ผมมีความเชื่อมั่นสูงมากในตัวของตัวเอง แต่ในตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่ผมตั้งคำถามให้กับตัวเองครับว่า มันคู่ควรแล้วเหรอหมายถึงว่าแบบแบบแบบว่าผมยังมีความแบบ ไขว้เขวอะผมผมจะพูดยังไงดีมันอธิบายยากมันอยู่ในจุดที่แบบว่า มันน่าจะเป็นเพราะว่าผมคิดว่ามันมาจากโดยรวมๆแล้วนะผมคิดว่าผมคาดหวังกับสิ่งที่ผมทำตรงเนี้ยเอาไว้สูงผมเชื่อว่าผมจะประสบความสำเร็จได้ผมพูดแบบเนี้ย แต่พอทุกๆวันไปนานๆเข้าแล้วมันผมรู้สึกว่า มัน การเจริญเติบโตมันแบบว่าของ Channel มันอาจจะแบบยังไม่ค่อยมีการเติบโตสักเท่าไหร่แต่ว่า หากเทียบกับโค้ชโจ้แล้วยังนี่มันเพิ่งจุดเริ่มต้นค่ะมันคือกราฟชีวิตเลยมันเหมือนแบบว่าคุณอยู่ๆคุณก็ขึ้นไปสูงแล้วพอคุณลงมา แล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยมันใช่ทางเราหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมเราถึงตกต่ำทำไมเราไม่กลับขึ้นไปอีก เราต้องเข้าใจชีวิตก่อนนะครับแบบว่า เนี่ยคือกราฟชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน วันหนึ่งผมอาจจะกลับขึ้นไปอีก และก็อาจจะลงมาแบบนี้ก็ได้ซึ่ง ผมจะต้องยอมรับมันให้ได้ ขอเพียงแค่คลิปที่ผมทำเนี่ยมัน มันช่วยคนอื่นได้อะผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงนะผมก็ และยิ่งตอนนี้อยู่ในจุดที่แบบตั้งคำถามกับตัวเองอยู่นะจุดๆเนี้ยแต่ผมจะไม่เลิกทำนะผมตั้งใจมีความตั้งมั่นแล้วว่าผมจะไม่เลิกทำเด็ดขาด แต่แค่อยู่ในจุดที่มันแบบว่า นั่นแหละอยู่ในจุดที่มันไขว้เขวกับตัวเองในตอนนี้ นะครับขอบคุณแล้วก็ขอบคุณคุณปลาด้วยนะครับ Channel สารพันสรรสร้างมาเล่าก็ลองไปฟังคุณปลาด้วยคุณปลาพูดได้ ค่อนข้างดีนะครับในหัวข้ออะไรต่างๆแล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่ผมนับถือคนหนึ่งเพราะเราศรัทธาในโค้ชคนเดียวกันก็เขาก็คอมเมนต์คอยให้กำลังใจผมเสมอ นะครับ โอเคครับใน เอ่อผมก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะในหัวข้อเนี้ยหัวข้อเนี้ยมันบ่งบอกอะไรกันคือผมจะบอกว่าไอ้หัวข้อที่คุณชอนเขียนมาเนี่ยเอาง่ายๆก็คือ ต่อให้คำพูดผมมันจะดูดีสักแค่ไหนอะ ถ้าตัวคนที่ตัวคนที่เขาไม่อยากฟังแล้วเขามาฟังเรื่องเนี้ยให้ตายก็ไม่เขาก็ไม่สนใจครับแม้ว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเขาไม่ต้องการมันก็ไม่ใช่สิ่งที่มันมีประโยชน์ ทั้งๆที่ในมุมมองผมมองว่าเรื่องแรงบันดาลใจมันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์คุณพอจะนึกภาพออกใช่ไหมฮะ แต่ ถ้าเขาไม่เปิดใจยอมรับแล้วเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้ คุณคิดว่ามันดีแค่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ถ้าหากว่าเขาคิดได้แล้วเขาอยากจะประสบความสำเร็จเขาเปิดใจยอมรับฟังเรื่องแรงบันดาลใจวันนั้นคำเรื่องที่ผม เล่าอยู่เนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับเขามาก นั่นแหละครับทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงๆทุกๆสิ่ง ทุกสิ่งบนโลกนี้มันดีหมดมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีในแบบตัวมันเองมันมีสองอิริยาบถเสมอ มันดีแล้วมันก็ไม่ดีด้วย ถามว่าเรื่องแรงบันดาลใจไม่ดียังไงครับ ถ้าในมุมมองผมนะบางครั้ง พอเราผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่าพอคุณลองทำตามแล้วคุณแบบ คุณคาดหวังว่ามันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีในทันทีเลยแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิด คุณรู้สึกว่าคุณลองทำแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้ดี โค้ชโจ้เคยบอกว่าเวลาของคนเรามันไม่เท่ากันนะฮะหมายถึงว่า คุณต้องรอคอย แต่ละคนความสำเร็จมันไม่เท่ากันมันมาไม่พร้อมกันเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจมันในหลายๆอย่าง ตอนนี้ผมอยู่ในจุดนั้นผมต้องเรียนรู้ผมต้องเข้าใจมันให้ได้ปากผมบอกว่าผมเข้าใจนะอันนี้เอาแบบพูดกันตรงๆปากผมบอกว่าผมเข้าใจแต่ผมรู้สึกว่าจิตใต้สำนึกผมยังไม่เข้าใจมันเลยทำให้ตัวผมเป็นอาการแบบเนี้ยเป็นอาการที่ต้องมาไขว้เขวตั้งคำถามกับตัวเอง ผมต้องพยายามฝึกจิตให้มันนิ่งกว่านี้เข้าใจชีวิตมากกว่านี้ นะนี่ก็นี่คือสิ่งที่ผมกำลังฝึกอยู่นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคน สู้ๆนะครับในแบบของตัวคุณเองไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรอยู่ทุกอย่างจะดีขึ้น หากว่าคุณไม่ยอมแพ้นะฮะ ผมเคยพูดเอาไว้แล้วว่าต่อให้สิบปีประสบความสำเร็จมันก็คุ้ม ผมก็จะทำมันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละมี มีหมดไฟบ้างมีไฟแบบไฟลุกบ้างอะไรบ้าง ก็อย่าเบื่อกันซะก่อนนะครับหมายถึงว่าผมจะทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ แต่ผมจะไม่ยอมแพ้นะจนกระทั่งวันหนึ่งจนกว่าผมจะแบบประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงเหมือนกับโค้ช ท่านต่างๆที่ผมนับถือเอาไว้ นะครับผม ไปแล้วนะครับอย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม